ช่องรักทาทดสดีครับคลิปนี้เป็นเนวทางหุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียวันที่8ธันวาคม2568แนวทางวันนี้วิ่งรูด7กับ8ฟัน8จอด7 2 7 3 7 4 8 2 8 4เม็ดเดียว8 9 ชุด3ตัว089 672และ380ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเช๊ฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปง ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ